แล้วแล้วกุฏิของของมหากัสสปะที่ ที่เป็นหิน ช่องมันเรียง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 กัน
ที่ไหน
ไม่ไม่
คือพระมหากัสสปะท่านจะไม่อยู่ตามนะเขาจะอยู่ตามป่า
อ๋อ
อยู่ตามป่าคือปกติท่านจะอยู่ถ้ำปิปผิ
อ๋ออยู่คือตรงนี้
แต่ว่าเวลา อ่าท่านจะไปอยู่ ท่านจะไม่ค่อยอยู่ในวัดในแล้วเขาอยู่ป่าจนมี คือแต่ก่อนเนี่ยมันมีนางเทพธิดาคนหนึ่งที่ไป
อืม
ไปเห็นดอกบัวแล้วก็เอาดอกบัวไปถวายท่านนะอ่า เสร็จแล้วเนี่ยก็ พอนางอ่าดีใจอ่ะ
อืม
เสร็จแล้วก็ไป เดินทางไปก็ทำให้ งูกัดนะครับงูกัด พองูกัดก็จึงจึงได้ อ่า อ่าตายพอตายไปเกิดเป็น เทพธิดาบนสวงสวรรค์ แล้วก็มีเขาเรียกว่าวิมานเกิดขึ้นเหลืองอลาม เสร็จแล้วเนี่ยนาง เทพธิดานี่ก็ จะมา คือว่าแกคิดว่า บุญกุศลแกทำเนี่ยมันด้วยเหตุอะไรแกจึงได้รู้ว่าเป็นเป็นที่แก ถวายดอกบัวแก่พระมหากัสสปะ เสร็จแล้วเนี่ยพอมหากัสสปะท่านไปบิณฑบาตเนี่ย เขาก็เลยอ่า มา แกก็มาปัดกวาดมาปัดกวาด พอมาปัดกวาดก็ อ่า มหากัสสปะท่านก็ไล่ไล่นางเทพธิดานี้ไปเพราะว่า อ่ากลัวว่าอ่าพระ หรือว่าศรัทธาญาติโยมหรืออะไรจะมา ติหนินนินทาท่านว่ามีนางฟ้ามีอะไรมา มาปัดกวาดสถานที่พักของท่านเนี่ยอาจจะเป็นที่ตรงนี้ก็ได้หรือที่นี้ เขาก็ว่างั้นนะในพระไตรปิฎกว่าไปเสร็จแล้วก็ก็เลยทำให้ ไล่นางไป กลัวท่านก็กลัวคนคนว่าในภายยุคหลังนะ อันนี้ก็เป็นพระที่เรียกว่าเลิศใน ธุดงควัตรที่เอาบางสกุลไปวัดอยู่ป่าเป็นวัดอยู่โคนไม้เป็นวัด แล้วสุดท้ายท่านก็ไปนิพพานแล้วก็ อธิษฐานให้ ภูเขาสามลูกวิ่งมาชนกันก็เก็บสรีระของท่านไว้ที่ เขากุลุป้า แล้วก็ สมัยพระศรีเมตไตรตรัสรู้มาก็จะ เอาสรีระของมหากัสสปะนี่มาเผาที่ฝ่ามือเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยพระมหากัสสปะท่าน เป็นพระราชาแล้วก็พระโคดมนี่เป็นควานช้าง อาจักกะเป็นช้าง พระราชานี่สั่งให้ควานช้างเอาอุ้มอุ้มเหล็กแดง ฉะนั้นกรรมตัวนั้นจึงพระศรีเมตไตรจะต้อง เอาเอาไอ้ กระดูกเอาเนี่ยของพระมหากัสสปะเนี่ยมาเผาที่ฝ่ามือ อันนั้นก็เป็นที่ที่เผากรุป้านะที่ที่เก็บศิลปะนั่น แต่ว่านี่เป็นเป็นที่อยู่ของท่านนะ นี่อยู่แล้วว่าถ้ำปิปผิถ้ำปิปผิคือตัวนี้นะ
อืม
ถ้ำปิปผลิที่มหากัสสปะได้อยู่อาศัย มันก็ใหญ่นะก็ใหญ่ใช้ได้
อืม
มันถล่มลงมาเฉย
ไม่ว่าเป็นหินก้อนเดียวกันนะมันมาเรียงเรียงซ้อนกัน
เออใช่
แผ่นดินไหวก็มีสิทธิ์ล้ม
มันก็